สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Mileyhomemade วันนี้เราก็จะมาทำชาเขียวพร้อมดื่มกันค่ะ สูตรนี้นะคะ แช่เย็นแล้วก็ดื่มได้เลยค่ะ ไม่ต้องเติมน้ำแข็งนะคะ รสชาติหวานกำลังดีค่ะ ไม่หวานมากจนเกินไป เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะ เริ่มจากนะคะ เราก็จะตั้งไฟต้มน้ำนะคะจำนวน 1,500 ml ค่ะ ต้มจนกระทั่งน้ำเดือดนะคะ พอน้ำเดือดเสร็จเราก็นำใบชานะคะ วันนี้เราใช้ชาตรามือค่ะ 60 กรัมนะคะ ลงไปใส่ในถุงชงกาแฟเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็พยายามให้น้ำเนี่ยไหลผ่านถุงชงกาแฟหลายๆครั้งนะคะ เพื่อให้ตัวกาแฟเนี่ยเข้มข้นแล้วก็ส่งกลิ่นหอมนะคะ ให้ใช้แก้วนะคะ หรือว่าจะเป็น อุปกรณ์อื่นก็ได้ หรือว่าจะเป็นทัพพีก็ได้ค่ะ ตักราดหลายๆครั้งนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะพักตัวชาเนี่ยไว้ในน้ำร้อนนะคะ สักประมาณ 10 นาทีค่ะ พอครบ 10 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำกากชาออกจากตัวน้ำร้อนค่ะ ตัวกากชาที่เหลือนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปชงน้ำร้อนอีกครั้งนะคะ แล้วก็มาดื่มเป็นน้ำชาธรรมดานี่ก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันยังเข้มข้นอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าถ้ามาชงอีกเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยเหมาะ คือกลิ่นมันจะจาง แล้วก็จะไม่ได้รสชาตินะคะ ในส่วนนี้เราก็คือเอาไปชงเป็นน้ำชาไว้ดื่มธรรมดาค่ะพอหลังจากที่เราได้ตัวน้ำชาที่เอากากออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันค่ะ เราก็จะเริ่มจากใส่ครีมเทียมนะคะจำนวน 90 กรัมค่ะ หลังจากนั้นเราจะคนให้ละลายนะคะ เพราะว่าครีมเทียมบางยี่ห้อเนี่ยจะละลายน้ำยากนะคะ ถ้าเราใส่ทีหลังให้แนะนำนะคะ ให้ใส่ก่อนค่ะ เพื่อให้ตัวครีมเทียมเนี่ยละลายดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำตาลทรายค่ะจำนวน 40 กรัมนะคะ ผสมคนให้ละลายเข้ากันดีค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่นมข้นหวานค่ะ หรือว่าจะเป็นครีมเทียมข้นหวานก็ได้นะคะจำนวน 200 กรัมค่ะ แล้วก็ตามด้วยนมข้นจืดนะคะ อีก 250 กรัมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็คนนะคะ ให้ตัวส่วนผสมเนี่ยละลายเข้ากันดีค่ะ พอหลังจากที่ส่วนผสมละลายเข้ากันดีนะคะ ให้เรา ทิ้งให้ตัวน้ำชาของเราเนี่ยอุ่นสักเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่เราจะบรรจุใส่บรรจุภัณฑ์ของเรานะคะ สำหรับในคลิปวันนี้นะคะ เราจะบรรจุใส่ขวดนะคะ เป็นขวดเพชรขนาด 220 ml นะคะ เราจะใส่ได้ทั้งหมด 8 ขวดพอดีค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้ชาเขียวพร้อมดื่มนะคะ รสชาติหวานกำลังดี ไม่ต้องเติมน้ำแข็งนะคะ พร้อมดื่มได้ทันทีเลยค่ะ ส่วนถ้าเพื่อนๆนะคะ เวลาเราจะชงชาเขียวนะคะ เราก็จะต้องคำนวณดูนะคะว่าเรามียอดขายวันละประมาณสักกี่ขวด เพราะว่าถ้าเราชงมากจนเกินไปนะคะ รสชาติอาจจะไม่อร่อยเท่ากับที่เราชงใหม่ๆเกือบทุกวันนะคะ เราพยายามอย่าเก็บไว้นาน เพราะว่าสูตรนี้นะคะทำง่ายแล้วก็ใช้เวลาในการชงไม่นานเลยค่ะ ส่วนเรื่องราคาขายนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ ต้นทุนของแต่ละคนนะคะ ที่ได้วัตถุดิบมาแล้วก็ทำเลในการขายนะคะ เพื่อนๆลองคำนวณกันดูค่ะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ยังไม่ได้กดติดตาม Mileyhomemade นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอใหม่ๆจากเรา และอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็คือ Facebook Mileyhomemade ค่ะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ กับคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ